สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่หน้า เขาเอิ้นว่าอีหยังกว่าครับหม่องนี้ครับเนี่ย โอ้ หน้ามินิมาร์ทเกษตรศรีเนาะครับเนาะ เกษตรศรีอยู่ตรงข้ามกับ เขาเอิ้นวิทยาลัยการอาชีพเนาะครับเนาะ มาเห็นเพิ่นขายลูกชิ้นนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเพิ่นย่าง สองคุณลุงคุณป้าเพิ่นเป็นตาแซ่บครับ เดี๋ยวสิมาลองซิมเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ผักก็มีบักอย่างหลายเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งเอานี่ครับ เป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้องครับ โอ้ ไม้ละจักบาทครับนี่ เหลืองๆ นี่ 5 บาทบ่ครับนี่ 5 บาททุกไม้บ่ครับ ปาด คือถูกแท้ ไม้บักใหญ่นี่ก็ 5 บ่นี่ ปาด พี่น้องครับ ไม้บักใหญ่ เอาให้เบิ่งเด้อครับว่าใหญ่หรือบ่ใหญ่ ปาด พี่น้องครับ ไม้ละ 5 บาทเพิ่นเนาะ 5 บาทนี่ใหญ่เนาะ เออ คันหม่องอื่นนี่เขาขาย 10 บาทเด้ครับ ไม้ใหญ่จังซี่เนาะ แต่ว่านี่ 5 บาทครับพี่น้องครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผักก็มีสดๆ อ่อนๆ เอาแบบนี้ต้องลองซิมแล้วครับ แบบนี้เนาะ อ่ะ ตัวนี้ อันนี้หมูบ่ครับเนี่ย
อันนี้เอ็นหมูครับ อ๋อ ไก่ครับ
เอ็นหมูไก่เนาะครับ ตัวนี้เนื้อบ่ครับ สีนี่
ครับ เนื้อครับ
โอ้ น้ำจิ้มมีจักแบบครับ น้ำจิ้ม
มีสามอย่าง
อ้าว พี่น้องครับ ไม้ละ 5 บาทนะครับ อยู่หน้าเกษตรศรี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษนะครับ ขายทุกมื้อเลยบ่ครับอยู่นี่ ขายตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงครับ
ตั้งแต่บ่ายโมงถึง 2 ทุ่มครับ
บ่ายโมงถึง 2 ทุ่มเนาะครับเนาะ ย่างสดๆ ให้เห็นเลยครับพี่น้อง เอาละ ผมสิลองซิมเบิ่งเด้อบัดนี้ เอาละครับพี่น้องครับ อันนี้เต้าหู้หมูเพิ่นว่าพี่น้อง ไม้ละ 5 บาทนะครับพี่น้องครับ น้ำจิ้มสองแบบบ่ครับเนี่ย
ครับ
เอาพี่น้องลองเบิ่งก่อนครับ อันดับแรก อ่ะ สิลองซิมเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ ผักก็สดๆ เลยครับพี่น้อง
ครับ กินตามสบาย กินให้อิ่มไปเลย
เอาลองน้ำจิ้ม
น้ำซีฟู้ด
พี่น้องครับ ผักมันก็สดๆ เลย อ้าว เดี๋ยวสิลองเอ็นหมูครับพี่น้องครับบัดนี้ พี่น้อง ผักก็สดๆ เลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ไม้ละ 5 บาท ไม้บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ สรุปว่าสุดยอดครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ร้านคุณลุงคุณป้าเพิ่นขายอยู่นี่ ขายมาจักปีแล้วก็ครับอยู่นี่นี่
ขายได้เกือบ 20 ปีแล้ว
โอ้ อยู่หม่องนี้หม่องเดียวเลยบ่ เกือบ 20 ปีนี่
ครับผม
โอ้ อยู่หน้าเกษตรศรีนี่เนาะ โอ้ พี่น้องครับ เพิ่นขายมาเกือบ 20 ปีแล้วเพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับ แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง ไม้ละ 5 บาททุกไม้เลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้ย ไม้ละ 5 บาทนี่สะออนหลายครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ใครอยากมากินลูกชิ้นแซ่บๆ 5 บาทก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ